ท่านพลตำรวจตรี เมืองสุพรรณบุรีท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าระหัดครับ ท่านรองผู้อำนวยการ ก็เพราะว่า ต้นทางก็คือความต้องการของพี่น้องหลายคน ที่ติดยา และผมก็ยาบ้าเขาก็ช่วยทำนาได้ เสพยาบ้าเขารับเขาก็หาเลี้ยงชีพให้กับครอบครัวได้เนี่ยคิดผิดแล้ว เพราะมันไม่คุ้ม
ชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์
ดำริของท่านคือ ท่านรหัสนี้ต้องมาเป็นทีมชุดปฏิบัติการขอให้สัญญาว่า ทำทุกหมู่ ตามมติเราก็เลยว่าภาพก่อน
ขอโอกาสใช้เวลาไม่นานนะว่า พระสงฆ์ต้องลงมา ทางสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะได้ทำ ที่ชุมชน
อำเภอและท่านผู้กำกับ ก็ ท่านนายก พวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะ เป็นพ่อเป็นแม่อีกวันเราก็เป็นปู่ วันนี้ไอ้คนติดยาเป็นลูกเราต่อไปมันก็โตในชุมชนเราอยู่ในชุมชนมีงานทำสามารถเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้เท่านี้ก็มีความสุข จะขับจะขี่มอเตอร์ไซค์ จะขับรถยนต์จะขับรถเบื่อ โดยเฉพาะข่าวแตงโมนะ ก็ทุกวันก็เป็นอย่างนี้สังคม
เราทำเพื่อลูกหลานของเรา สิ่งที่ผมจะถามจากใจท่านณเวลาก็คืออะไรครับ ยาเสพติดครับ เขียนอะไรครับยาเสพติด คุ้มที่สองครับ ปูดำพัฒนาครับ ปูดำครับปัญหาของท่านคืออะไรครับ ปัญหาของท่านครับ นี่คือขออ่าเขาเรียกว่าความพร้อมเพรียงความเต็มใจนะครับที่จะทำงานร่วมกันความสุขปลอดจากยาเสพติดทำค้างไว้ครับถ่ายรูปไว้เก็บเก็บภาพไว้ด้วยครับ นี่สัญลักษณ์ของโครงการชุมชนยั่งยืนพวกเราเอามือลงครับ ให้สัญญากับผมได้ไหมว่าเราจะร่วมมือกัน